สวัสดีค่ะป้าหลานชวนชิมจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ป้าน้อยก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ พอดีหลานไอ้กวางบอกป้า เรามีน้ำพริกเผาของเราเนี่ยน้ำพริกเผาปลาย่างผัดเนี่ย เราก็ผัดผักสิป้าผัดผักกวางตุ้งผัดผักหวานเนี่ยแล้วก็ทอดปลาปลาสวายแม่น้ำเนาะเนี่ย น้ำพริกเผาป้าน้อยน้ำพริกเผาปลาย่างนะ และอันนี้ผัดหนูนาเมื่อวาน ยังอยู่
อ๋อ
มากินข้าวกับป้าน้อยกันมา ท่านผู้ชม อืมทั้งในและต่างประเทศมากินข้าวกับป้าน้อยกันเด้อมา
ในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะมาจ้ะ
เออ มากินข้าวกันจ้ะ พุงปลา กินพุงปลาของเรา
ไม่เลียลูก แม่ไปตอแหลเขาลูก
อืม
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมันมาลูก
เดี๋ยวมันมาสตังค์ซื้อตับไก่หนูร้อยเองก็จะหมดไปเลย แต่แม่ให้แล้วนะ ป้าน้อยก็ดวงดีวันนี้ ดูที่ไหนก็ให้ตรงๆอะไม่มีปัญญาเอาหวยอะ อืม
มีโชค มีโชค
นี่ไปวัดเออเขาเรียกวัดอะไรนะหมาย
วัดวัดหลวงพ่อจ้อย
ไม่ใช่พญานาค
อ๋อพญานาค
วัดพญานาคอะวัดเออ
ไม่ไม่ใช่พญานาคไม่ใช่วัดที่เป็นอะไรนะ
เป็นไอไอสูงเนินวัดเออ เขาเรียกอะไรเนาะถ้ำพญานาคอะไรนะ
อะไรนะกวาง
อะไรนะ
ที่เราไปหาปู่ย่าพญานาค
อะไรวะ เออ
บ้านหมู่บ้านสูงเนินอะ
ไอ้นี่บ้านไอ้นี่ ไอ้อะไรวะอะไรสูงเนินไปไม่ถูกเลยกู ดำเนินสะดวกสูงเนิน
<laughs>
จำก็ได้ดูในคลิปเอาเนาะ
อืม
เคยไปทีแรก
ป้าน้อยก็ไปจับไข่ ไปล้วงไข่
แม่ข้าวกิน
ไปล้วงไข่ก็ได้ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งป้าน้อยก็เลยตัดซื้อสองตัวศูนย์เจ็ดป้าน้อยก็เลยถูกถูกหน่อยนะ
เขาเป็นคนไม่เขาเป็นคนไม่ตัดเล่นไงแม่เหมือนแม่เห็นไหมล่ะ
อืม
เนี่ยเขาเพิ่งมาตัดเล่น
อืม เพิ่งจะมาตัดเล่นนี่แหละดวง
แต่ยายน้อยเขาหยิบแม่นนะน่ะ ศูนย์เจ็ดเก้าอ่ะ ย้อนกลับไปดูเลยสามตัว ที่แม่ตะเคียนอ่ะใช่ไหม
อืม
หนูจำได้อยู่อะ อะไรเจ็ดศูนย์เก้าอะไรน่ะ
เออ ตะเคียนหลวงพ่อจ้อยอะ
จำกันไม่ได้เลยไง แต่เลขมันก็อั้นอีกอ่ะ
อันไหม
อันหมดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดถึงก็ได้หมด
เยอะมันเขาดูในคลิปอ่ะ
เพราะว่าเรา
ก็ดูมันอั้นหมดเลย
อีชุดที่ป้าน้อยไปไปวัดหลวงพ่อจ้อยแล้วป้าน้อยจับได้เจ็ด สาม แล้วก็สามแล้วก็สามลูกที่สามมาเป็นหนึ่งแต่ป้าน้อยไม่ได้ตัดเล่น
ลองไปรู้ไปเองเลยไม่ต้องแบบถ่ายออกถ้าถ่ายออกแล้วมันเขาจะอั้นอย่างนี้แนะ
ไม่เกี่ยวหรอกเขายังไงมันก็อั้น
ไปถ่ายไปไปถ่ายมาก็เท่านั้น
โอ้โหมันอั้น พ่อดูสินะที่ให้แม่ดูแต่ห้าหนึ่งมาเลยยันหกศูนย์มันอั้นยังไงอะ
ดูคลิปอ่ะ อั้นหมดน่ะ ที่อยู่ในคลิปอ่ะอั้นหมดเลย
ข้าวเต็มถาดมาแงวแงวตรงนี้เดี๋ยวโดนตีอ่ะ
โอ้โห พอดี
ทอดมา ทอดปลาสวายทอดให้เหลืองแล้วก็กับพริกเผา พริกเผาปลาย่างผัด แซ่บหลาย
อืม
คลุกข้าวร้อน
ลองจุ้งอร่อยมาก
ลีลีลี ลี ลีเล่นน้องแล้วนะลูก
เดี๋ยวมันจะส่งบ้างดี
อืม
ดูแล้วแม่มันยังไม่กลับง่ายๆอะไรคนนั้นมันก็คงจะบุญไม่เลยรีบก็อยากเล่นอยู่นะ
เพื่อก็พรุ่งนี้เช้าอ่ะ เวลาน้ามาหา ให้ไปหาหน่อยต้องให้คนแก่เดินมาหา
เขาไม่ได้ดึงเขาโทรมาตาม
มันโทรมาตามอยู่แล้วพวกนั้น มันรู้ว่าเงินจะเข้าปุ๊บมันรู้เลยอย่างเงี้ยมันโทรตาม
อืมอืม
มันหมูอ่ะ
อืม โทรมาพี่อุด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 
นี่ไง
ร้องเรียกเลย
อะไรครับครับ
เออ ตำรวจ
ไฟไอ้นั่นมันกระพริบอ่ะ
ใช่ป่ะ
ไฟท้ายรถมัน
ไอ้เนี่ยมันไอ้มันลงในคลิปบอกว่ากูขอร้องเถอะ ยังฮาเลยพวกปัดน้ำฝนนะนะ มึงเปลี่ยนใช้ไฟกันได้แล้วนะกูนี่เบรกล้อฟรีเลย <laughs> ไอ้พวกที่ฝ่ายน้ำฝนนะไอ้พวกที่ใช้เนี่ยมันใช้เหมือนด้านเนี่ยเวลาไฟอะ <laughs> ไอ้พวกสิบล้อมันก็ออกมาพูดไง มึงเลิกใช้ก็ได้แล้วนะไฟนะกูระแวงกันหมดแล้วเบรกทีนี่ล้อฟรีเลย ที่ไหนได้นึกว่าด่านตำรวจอ๋อไอ้พวกขายปัดน้ำฝน
มันติดมันไว้เหมือนด่าน
พ่อก็เห็นไฟมันอยู่ไอ้พวกปัดน้ำฝนอะ
ติดไว้เหมือนด่านเนี่ย
พ่อมึงก็เคยเบรกทีนะ เบรกไม่เบรกเปล่าพ่อมึงก็คาดเข็มขัดด้วย
อ้าวเราต้องเตรียมตัวก็เราไม่ได้คาดเข็มขัดนะเราก็ต้อง
แย่งกันสาวอะซ้ายก็สาวขวาขวาก็สาว ผักหวาน
มันก็หวานสมชื่อมันนะ
อืม น่านอนฟังกุ้ง
ผักหวานฉาบน้ำมัน
เดี๋ยวหลังตำจามั่ง ทำพริกขี้กามั่ง
อืม
พริกฉีกเป็นเม็ดๆอย่างนั้นเนี่ยมัน
อันนี้ถ้าเรามีน้ำพริกขี้กา น้ำพริกอันนี้ก็จะเป็นไหม้อีกกินให้มันหมดเป็นอย่างๆไป
อ้าวโหมันไม่หมดง่ายๆเลยพี่มันถ้วยเบ้อเร่อเลย
อืม อะไรอะนั่งบ่นอะไรเนี่ย
ให้เป็นหน่อยติดใจร้องแล้วมันร้องอยู่นั่นน่ะ
ชาเล็กๆไม่ให้มันกิน
มันความรู้สึกอะ วางปลาให้ตายด้านไปแล้ว แต่บ้านที่บ้านเรานี่เขาเรียกซ่อมนะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือซ่อมเอาไว้เขี่ย กินอะไรมันจะมาอร่อยเท่ากินมือเนาะ
เดี๋ยววันหลังจะทำน้ำไอ้นี่ พริกแบบฉีกพริกอ่ะ
หนูว่ามันต้องไปนี่มะเขือเผาอ่ะ
เผาพริกแล้วก็ไว้ฉีก ฉีกเออ
อืม มะเขือเผาหนูเคย
อันนี้อะไรมัน
คล้ายๆมะเขือเผา
กินน้ำพริก
ไข่แล้วมั้ง
แหละ
หนูเคยกินน้ำพริกยายราม
เนี่ยไข่
อืม
อร่อยอืมทุกวันนี้ติดใจ
ไข่มั้งอะ
แล้วพริกอ่อนนะฉีก
อ่ะ
ปิ้งพริกอ่อนให้นิ่มแล้วสิ
เพราะว่าพริกอ่อนในนี่เนี่ยนะถ้าเจอ มะเขือย่างนะอืมนัวมาก มะเขือเผาอะ
เออมันหนักแล้วไอ้นี่ ปลาร้าตัวเล็กๆฉีก มะนาวบีบเฮ้ย
ไปนู่นปลาร้านู่นเลย
อ้าว
เขาอยู่ในหมู่น้ำพริกนี่
จริงๆ มันจะ work นะดีกว่าพวกแกงพวกอะไร แกงมันก็
กินอะไรมันจะมาสู้น้ำพริก
อืม
อาหารที่เด็ดมันก็ต้องน้ำพริกนี่แหละ
อย่างอื่นก็เบื่อ
หืม
อย่างอื่นกินไปเรื่อยก็เบื่อ
อืมไหน สมัยก่อนในตำน้ำพริก สมัยกูเด็กๆอยู่บ้านนอกอ่ะ มีอะไรน้ำพริกเนี่ยไม่ต้องบีบมะนาว
โอ้มะนาวบีบหน่อยๆเจ
ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียว
เดี๋ยวเลย
ดูมันคัดกัน ข้าวขาวโบ๊ะเลย
อะไร
ตัดกลับกินนะ
มันพัดกันอะ
แล้ววันนี้ถนนคนเดินอีกแล้วเหรอวะ
พระหัสตกเหล่ามั้ง โอ้โหไม่ มันได้เงินกันดีนะช่วงเนี้ยโรงเรียนกีฬาเขามาพักกันอะ
อืม
ทุกทุกไอ้นี่เลยอะ ก็ได้ข่าวเรื่องกีฬาไง
ใช่ครีมอ่ะป้ากูพูดแค่นั้นแหละ งอนไปเลย
หืมไปหาหาหายเค้ก ไม่ยอมแล้ว
มันกำลังจะเทข้าวใส่จานอ่ะ
ไม่ไม่นู่นบ่นพ่อมัน
อืมมันเกาหัวหนู
มันบ่นพ่อมันพึกมันนี่มันไม่ได้
แล้วกูก็บอกว่า นั่นแหละ
มีเก๊กด้วยนะ
มันต้องมีเหตุผลเลย ก่อนที่จะโกรธใครอ่ะ
อืม
หรือจะงอนใครมันก็ต้องฟังเหตุผล
อืมอืมมันล่อหนูหนูเห็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันก็มาเก็บที่เมืองมันก็มา
อื้อหือ เอ้าปลากระโดดค่ะ โอ้โหอย่างเดียวยังกระโดดอีกอ่ะ
ต้องเจอกวางตุ้งอ่อนอย่างนี้เนี่ย ไม่งั้นไม่กลับไปซื้ออีกเนี่ย เหลือช่วยกรุณาแช่เย็นไว้หน่อยนะถ้าเหลือ ลูกหน่อย พรุ่งนี้ก็จะกินแค่กวางตุ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อ ซื้อพริกอ่อนมาปิ้งแล้วก็ใส่มะนาว น้ำปลา
แล้วซื้อปลาสวายมาย่างอีก
พอโอ้โหพอพอ
จบเลย แซ่บหลาย
พอเลย
โทรศัพท์ใคร
อะไรดิ้งมาไม่รู้ โอ้อิ่มชื่นใจเลยวะ ลวกน้ำพริกแล้ว
ซื้อข้าวให้อีกแม่ลูกหลานยังไม่ได้กิน
เอาดีแล้ว
อ๋อข้าวนึ่งข้าวดีเดี๋ยวก็ดีแล้ว
ดีแล้ว นี่มันเตะคือ
แกงกินไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นอะไร ผัดมัน อร่อยกว่าน้ำพริก เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อพริกก่อน สักยี่สิบบาทมาเผาให้นิ่ม แล้วก็ฉีกแบบให้เม็ดมันแตก
คนลุกก็คือก็มา
ฉีก โอ้ยอร่อยจังเลย อันนี้น้ำพริกอร่อย ปลาทอด ผัก ชุบน้ำมันโอ้
ไอ้เครื่องอ่ะ
ไม่
เครื่องนะมันดีจริงหรือเปล่า
อันนี้ดี
อืม
ดีดีอยู่เท่านั้นอีก
เอาให้แน่นะ
ไม่เชิงดีนะอันนี้ไม่เชิงดีนะราคาเนี้ย อันนี้ไม่เชิงดีเอานะแค่ปานกลางถูกปานกลางพอ
แล้วตาเขาบอกนะ มันต้องใช้เครื่องไอ้นี่ แต่ยังว่ามันแพงอะเนาะ
ไม่นั่นไม่เอาอันนั้นอันนั้นมันสิบห้าแรงสิบสามแรงอ่ะ แต่มันจะไวดีเราไปทันใจไงวิ่งปุ๊บปั๊บ
เรือมัน มันวิ่งไงอย่างนี้มันเหมือนแบบว่า
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถามมาก่อนสิบห้าแรง
แล้วใส่อะ
มันสิบสิบสามแรงมันเท่าไหร่เอาแค่สิบสามพอ จะเอาแบบมือไม่อยากเอาดึงอ่ะ
อืม
ดึงแล้วเรือมันโค้ง
พูดไทยมันไม่ถูกเนาะ
ในนั้นเน่ะมันมีมันถูกกว่าที่มันบอก มันบอกกันหมื่นกว่าใช่ไหมนี่นี่มันไม่ใช่อ่ะ อย่างแพงสุด
ผมก็ยังโทรหามา
เจ็ดแปดแปดพันครับไม่ถึงแปดพันไอ้อย่างแพงสุด อย่างดีนะอย่างรับประกันดีจริงทีนี้จะต้องนั่นแหละทีนี้ต้องเอาทุ่นผูกเครื่องไว้
ถาม ถามเขาคุยกับเขามันแน่นอนแต่ก่อน
อืม
แล้วก็พูดมาเลยกับพวกกูน่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูมันมีสองราคา จะเอาอย่างแรงหรือเอาอย่างไม่แรง ถ้าอย่างไม่แรงมันก็จะมุดน้ำถ้าแรงแรงขึ้นมันจะเร่งมันจะ หัวมันจะเชิดได้หน่อยนึงแต่นี่
มันก็แล้วแต่มึง
แล้วถ้าเขาขายรถได้แล้ว
ถ้าเครื่องอันนั้นถ้าพูดถึงอ่ะ
อันนั้นมันไม่แรงว่ะ
วันนั้นถ้าเครื่องแรงอ่ะมันก็ซัดน้ำออกจากเรือได้
ใช่มันจะเถินขึ้น
เวลาพ่ออัด
เพราะว่า มึงเป็นคนขับกูไม่ได้เป็นคนขับ มึงก็ต้องตัดสินใจเอา
แล้วมันรับประกันปีนึงด้วย
เออ
อืมนั่นดี
อันนี้ไม่เท่าไหร่เองนะประกันไม่กี่เดือนไม่กี่วันไม่กี่ไม่กี่นั่น
มึงก็ต้องตัดสินใจเอา
เขาจะรับประกันแกปีหรือสองปีก็ทางอีกรณีจมน้ำนี่เขาไม่รับผิดชอบ
นี่มา
เขารับผิดชอบแค่เสียมึงบ้าไง
มันก็ซ่อม ปีบ้าไง
ไม่ใช่มึงจมน้ำหายไปอย่างเงี้ยเขาจะไม่รับผิดชอบเลย
อืม
อันนี้ไม่หายอ่ะอันนี้ต้องเอาทุ่นผูกแล้ว
อ่าบางกรณีไม่ใช่ประกันภัยเขาสมัคร
ดูในคลิปไง มันดิมันไม่มีสองราคาที่ดีเลย เดี๋ยวดูเอาแค่เก้าแรงพอไม่ต้องถึงสิบสามหรอก
เอาก็มันโต้น้ำไหวอ่ะอันนั้นมันโต้น้ำไม่ไหว
เก้าเลย เออเก้า อืมมันโต้นะไม่ค่อยนั่น แรงมันไม่ค่อยดี ต้องเอาแบบมันที่ดูดีๆหน่อย
โอ้โหป้าน้อยจุกเลยข้าวสองจาน
จุกไหมล่ะ โจ้ก็แน่นเลยเนี่ย
อร่อยน้ำพริก
เจอน้ำ เจอน้ำเข้าไป
น้ำพริกป้าน้อยช่วงนี้ป้าน้อยไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่ามันร้อนร้อนเหลือเกินเมืองไทยเราแย่ไม่ไหว
นี่เนี่ยคน
คนยังจะแย่เลยน้ำพริก
คนน่าจะเป็นโรคร้อนไอ้ไอ้มาไอ้
อืม
ไอ้โซนเฮ้ย
อืม
มาไอ้โซนร้อน
ออกข้างนอกนะตายง่ายจะบอกให้
ไม่สบาย
น้ำพริกป้าน้อยไม่กล้าตำมาก
ไม่สบายกันเลือกโรคเนี่ย
นอกจากเขาโทรมาสั่ง ถ้าเขาโทรมาสั่งฉันได้ตำ
เออ เห็นไหมล่ะ
กลัว
มันประกาศแล้ว
เราไปแข่งรถอ่ะ
แล้วเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
ทำมาเยอะไม่ได้ต้องช้าค่อยๆทำ
ตำไม่เยอะไม่ได้ถ้าเขาสั่งอะไรถึงจะทำ
ที่ก็ทำกันนะใส่สารกันบูดทั้งนั้นแหละ
แต่เราไม่ใส่เนี่ยเราก็ใส่กิน
เราไม่รู้ว่า มันไว้นานไง นี่เรามัน ทำไว้นานไม่ได้ มันไม่ใส่สาร โอ้ยข้างนอกเย็นจังวะ โอ้ย อิ่มว่ะอิ่ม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 
เรียบร้อยครับ
อิ่มก็ได้
เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวดูข้าวนะครับ
เดี๋ยวให้กินข้าวคำนี้ก่อน
On the brick ให้ดูนะครับ
อร่อยวันนี้อร่อยมาก
น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาปลาย่างผัดปลาน้อย
อร่อยหลาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พริกฉีกกับปลาร้าฉีก
อย่าลืมนะครับ
ยังไงคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์มั้งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
อืม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ